สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาแนะนำเกี่ยวกับเคล็ดลับของการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ก่อนที่เราจะพูดถึงเคล็ดลับการเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราต้องรู้เรื่องนี้ก่อนค่ะว่าทำไมเราถึงต้องเรียนหนังสือนะคะ ซึ่งเหตุผลที่เราต้องเรียนหนังสือให้เก่งนะคะ มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ถ้าเรียนเก่งจะเกิดความมั่นใจในตัวเองค่ะ คนที่เรียนเก่งจะเกิดทัศนคติที่ดีต่อตนเอง ซึ่งจะนำไปสู่ความภาคภูมิใจและความมั่นใจในตนเองค่ะ ซึ่งเป็นแรงกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ สอง การเรียนอาจบ่งบอกอนาคตได้ค่ะ ตัวชี้วัดว่าอนาคตของเราจะสดใสหรือไม่นั้นอยู่ที่การเรียน ส่วนใหญ่คนที่เรียนเก่งมักจะประสบความสำเร็จในชีวิต มีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานและได้เปรียบกว่าคนอื่นโดยเฉพาะเวลาสอบแข่งขันต่างๆค่ะ แต่คนเก่งจะสมบูรณ์แบบได้ต้องเป็นคนดี มีจริยธรรมควบคู่กันไปด้วยนะคะ สาม การเรียนช่วยพัฒนาศักยภาพของสมองค่ะ การเรียนมีส่วนสำคัญที่ทำให้สมองของเราพัฒนา หากขยันเรียนอย่างสม่ำเสมอ หมั่นทบทวนความรู้อยู่บ่อยๆ รวมทั้งรู้จักคิดและแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล จะช่วยส่งเสริมศักยภาพของทางสมองค่ะ สี่ ถ้าเรียนเก่งจะทำให้เป็นผู้ใหญ่เร็วขึ้น คนที่เรียนเก่งมักเรียนรู้เร็ว รู้จักคิด วิเคราะห์ และมีวิจารณญาณ จึงมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่ นอกจากนี้ ยังสามารถสอบเทียบเพื่อเลื่อนชั้นเรียนที่สูงกว่าเกณฑ์ได้ ดังนั้นจึงเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตได้เร็วกว่าค่ะ ห้า การเรียนช่วยพัฒนาคุณภาพของชีวิต การเรียนทำให้เราปฏิบัติตัวในแนวทางที่ถูกต้องเหมาะสม ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าในสังคม ได้ความรู้สำหรับใช้ในการประกอบวิชาชีพ และช่วยพัฒนาความสามารถในด้านต่างๆ นอกจากนี้การเรียนยังทำให้เราเป็นที่ยอมรับของสังคมด้วยค่ะ หก การเรียนทำให้ฉลาดขึ้น ความฉลาดทำให้เราอยู่รอดในสังคมได้ รู้เท่าทันคนไม่ถูกหลอกง่าย มีไหวพริบในการเอาตัวรอดยามคับขันค่ะ มีความฉลาดเสริมสร้างได้ด้วยการเรียน การสังเกต ประสบการณ์ชีวิต รวมทั้งสิ่งแวดล้อมรอบตัวค่ะ เจ็ด การเรียนเป็นแรงผลักดันให้เอาชนะความลำบากค่ะ ในชีวิตของเราทุกคนอาจต้องเผชิญกับความยากลำบาก หรืออุปสรรคบ้างไม่มากก็น้อย และเป็นเรื่องธรรมดาที่คนมักหวาดหวั่นกับสิ่งที่เลวร้ายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่หากเราผ่านอุปสรรคนั้นมาได้ เราก็จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความมั่นใจ และพร้อมรับมือกับทุกปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะ เคล็ดลับในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะก็คืออย่าตกใจกับวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ คืออย่าไปตกใจหรือว่ากังวลว่าจะทำไม่ได้หรือว่ากลัวไปก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะคือปลูกฝังความสนใจในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาพื้นฐานที่สำคัญวิชาหนึ่งนะคะ ซึ่งทุกคนต้องเรียนตั้งแต่ชั้นประถม มัธยมต้น มัธยมปลาย ไปจนกว่าจะเข้ามหาวิทยาลัยเลยค่ะ ซึ่งมีหลายคนที่ปวดหัวกับวิชาคณิตศาสตร์ พอเห็นอะไรที่เกี่ยวกับตัวเลขก็ต้องตาลายทุกทีนะคะ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วมันไม่น่ากังวลตรงไหนเลยค่ะ เพราะทุกคนยังมีโอกาสและมีเวลาที่จะสนใจในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ หากเด็กๆเป็นอีกคนนะคะที่ เป็นศัตรูกับวิชาคณิตศาสตร์แล้วก็ต้องเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ ลองหันมาสนใจวิชาคณิตศาสตร์ จะด้วยเหตุผลใดก็ตามนะคะ เพราะความจริงแล้ววิชาคณิตศาสตร์มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งค่ะ คือหากเรายิ่งใกล้ชิดยิ่งศึกษามากเท่าไหร่นะคะ เราจะยิ่งรู้สึกว่าวิชาคณิตศาสตร์น่าสนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อสองนะคะ คือการที่เราเตรียมบทเรียนล่วงหน้าและทบทวนหลังเลิกเรียนค่ะ ในส่วนของการเตรียมบทเรียนล่วงหน้านะคะ เด็กๆลองเปิดเนื้อหาที่คุณครูจะสอนในคราวต่อไปนะคะ แบบผ่านๆ พร้อมกับท่องสูตรใหม่ที่ต้องใช้เรียนในคาบหน้านะคะ ที่สำคัญที่สุดคือต้องขีดเน้นข้อความตรงที่อ่านแล้วไม่เข้าใจเอาไว้ค่ะ ต่อไปนะคะต้องมีสมาธิในระหว่างเรียนค่ะ ขณะที่ฟังคุณครูสอนในเรื่องที่เคยสงสัย ตอนเตรียมบทเรียนมาล่วงหน้านั้นนะคะ เด็กๆจะรู้สึกว่ามันสนุกและน่าสนใจมาก นั่นเป็นเพราะว่าเด็กๆให้ความสนใจในส่วนที่เขาไม่เข้าใจเป็นพิเศษค่ะ นอกจากนี้ที่น่ามหัศจรรย์ที่สุดเลยนะคะ คือพอตั้งใจฟังคุณครูอธิบายจนจบแล้ว เนื้อหาส่วนนั้นนะคะ จะเป็นส่วนที่เด็กๆจำได้ดี อย่าเข้าใจผิดว่าการเตรียมบทเรียนล่วงหน้าจะทำให้เข้าใจบทเรียนได้ทั้งหมดนะคะ เพราะถ้าเด็กไม่ตั้งใจฟังคุณครูอธิบาย อาจพลาดเทคนิคการแก้โจทย์ได้ค่ะ ในส่วนที่สามนะคะ คือให้ความสำคัญกับการทบทวนบทเรียนค่ะ พยายามทบทวนบทเรียนทันทีที่กลับถึงบ้าน เพราะเวลาเริ่มนานเข้าโอกาสที่จะลืมสูตร และขั้นตอนการแก้ปัญหาก็จะมากยิ่งขึ้น การจะเข้าใจบทเรียนที่ผ่านมาได้ทั้งหมดนั้น เด็กๆจะต้องขยันทำแบบฝึกหัดให้มากๆนะคะ และทบทวนแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ทุกวัน แม้ว่าวันนั้นจะไม่ได้เรียนวิชาคณิตศาสตร์ก็ตามค่ะ ข้อสามนะคะ อย่าเป็นกระต่ายตื่นตูมค่ะ ต้องปูพื้นฐานให้ดีเสียก่อนนะคะ ไม่มีเคล็ดลับใดๆที่จะทำให้เข้าใจวิชาเรียนได้อย่างถ่องแท้ภายในวันเดียว ดังนั้นการใช้เวลาเพียงวันสองวันเพื่อจะให้สอบได้คะแนน เก้าสิบ ขึ้นไปนั้นคงแทบเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ การเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เปรียบเหมือนการขึ้นบันไดนั่นเองค่ะ คือต้องค่อยๆก้าวไปทีละก้าว ถ้าคิดจะกระโดดข้ามขั้นแล้วก็มีหวังต้องพลัดตกลงมาแน่นอนค่ะ นอกจากนี้ในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เด็กๆจะต้องให้ความสำคัญกับความรู้พื้นฐาน เพราะถ้าไม่รู้แม้กระทั่งว่าเก้าหารเก้าได้เท่าไหร่แล้วแล้วก็ คงจะตอบคำถามอื่นๆที่เกี่ยวกับการหารไม่ได้ ดังนั้นถ้าไม่มีพื้นฐานความรู้ทางคณิตศาสตร์ที่ดี ก็ยากที่จะผูกมิตรกับวิชาคณิตศาสตร์ได้ค่ะ เรียนให้ทันบทเรียนที่ครูกำลังสอนนะคะ สำหรับเด็กๆคนไหนที่มี พื้นฐานทางคณิตศาสตร์ไม่ดี และมีความคิดที่จะเริ่มต้นย้อนกลับไปทำความเข้าใจใหม่อีกครั้ง ต้องเอาใจใส่บทเรียนที่ครูกำลังสอนด้วยค่ะ ไม่ว่าจะไม่ค่อยเข้าใจเรื่องที่ครูกำลังสอน ก็ต้องพยายามฟังต่อไปค่ะ อย่างน้อย เข้าใจความรู้ใหม่ที่สำคัญสำคัญเท่านั้นก็ยังดี ยกตัวอย่างค่ะ เมื่อเรียนเรื่องเศษส่วนนะคะ เด็กๆต้องเรียน เรื่องการทำตัวส่วน ให้เท่ากันก่อนค่ะ จากนั้นจึงจะเรียนเรื่องการบวกลบคูณหารเศษส่วนได้ ดังนั้นถ้าสมมติว่าเด็กๆกำลังย้อนกลับไปเริ่มที่การทำตัวส่วนให้เท่ากัน ในขณะที่คุณครูสอนไปถึงเรื่องการบวกลบเศษส่วนแล้ว เด็กๆก็อย่าเพิ่งกังวลไปค่ะ เพราะ อย่างไรคุณครูก็ต้องทบทวนเรื่องการทำเศษส่วนให้เท่ากันก่อนที่จะสอนเรื่องการบวก เพื่อให้นักเรียนเข้าใจถึงวิธีการบวกลบคูณหารจำนวนเศษส่วนได้อย่างง่ายๆและรวดเร็วค่ะ นอกจากนี้ถ้าหากเด็กๆเรียนตามที่คุณครูสอนไม่ทัน นอกจากจะทำให้ข้อสงสัยเพิ่มขึ้นแล้ว ยังทำให้รู้สึกห่างเหินกับวิชาคณิตศาสตร์อีกด้วย ดังนั้นถ้าหากเด็กๆเตรียมบทเรียนล่วงหน้ามาเกินบทที่คุณครูกำลังสอน เด็กๆก็ต้องตั้งใจฟังคำอธิบายขณะที่คุณครูกำลังสอนด้วย เพราะจะทำให้เข้าใจเนื้อหาของบทเรียนได้อย่างถ่องแท้ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องเอาด้วยกลค่ะ หนึ่ง วิธีการคำนวณและสูตรนะคะ พื้นฐานของวิชาคณิตก็คือความสามารถในการคำนวณ เด็กๆต้องมีความสามารถในการคำนวณได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วก่อน จึงจะนำมาประยุกต์ใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาอื่นที่ยากขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องโจทย์วิชาคณิตศาสตร์แต่ละข้อนั้นจะใช้สูตรใดวิธีการใดบ้าง การบวกลบคูณหารจะต้องใช้เมื่อไหร่นั้น เด็กๆต้องตีโจทย์ให้แตกก่อน การตีโจทย์ขึ้นอยู่กับความขยันทำแบบฝึกหัดค่ะ ในวิชาคณิตศาสตร์จะมีวิธีลัดต่างๆมากมาย แต่เมื่อเริ่มเรียนบทใดก็ตาม ควรเริ่มทำตามวิธีปกติไปทีละขั้นค่ะ จากนั้นค่อยเรียนวิธีลัดจึงจะเข้าใจได้เป็นอย่างดี สอง เรื่องสูตรนะคะ สูตรในวิชาคณิตศาสตร์คือการใช้วิวิธีเฉพาะเพื่อคำนวณหาคำตอบจากโจทย์ เช่น สูตรหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณคูณสูงคูณฐานเป็นต้น ส่วนโจทย์ข้อใดต้องใช้สูตรใดบ้างนั้น เด็กๆต้องหมั่นฝึกฝนจึงจะเข้าใจค่ะ ตามหลักของหนังสือแบบเรียนทั่วไปนั้น เมื่อเขียนอธิบายสูตรใดสูตรหนึ่งจบแล้ว มักจะตามด้วยแบบฝึกหัดที่เกี่ยวกับสูตรนั้น เพื่อให้นักเรียนได้หัดประยุกต์ใช้ ถ้าหากว่าเด็กๆหมั่นฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะ จนชำนาญดีแล้ว พอไปแก้โจทย์ก็จะทำให้รู้ว่าควรใช้สูตรใดค่ะ สาม รูปทรงเรขาคณิต การหาคำตอบของโจทย์เกี่ยวกับรูปทรงเรขาคณิตแต่ละแบบคืออะไร สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือเข้าใจว่ารูปทรงเรขาคณิตแต่ละแบบเป็นอย่างไร ดังนั้นเด็กๆต้องท่องสูตรของรูปทรงต่างๆให้แม่นยำค่ะ นอกจากนี้เวลาทำโจทย์เกี่ยวกับรูปทรงเรขาคณิต ควรวาดภาพดีกว่าใช้แต่จินตนาการในหัวสมองเท่านั้น นี่คือเคล็ดลับการหาคำตอบเกี่ยวกับการทำโจทย์เรื่องรูปทรงเรขาคณิตค่ะ ความถูกต้องและความรวดเร็วคือพื้นฐานของการสอบวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงเคล็ดลับในการสอบวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ คือต้องทำความเข้าใจในเนื้อหาค่ะ อย่างแรกเลยต้องแม่นยำเนื้อหาในหนังสือเรียนค่ะ นักเรียนจำนวนมากนะคะนำโจทย์จากหนังสือคู่มือหรือจากโรงเรียนกวดวิชามาใช้เป็นแบบฝึกหัด แล้วก็บ่นว่าทำไมยากจังทั้งที่วิธีนี้ไม่ถูกต้องเลยสักนิดค่ะ ความจริงเนื้อหาในหนังสือเรียนต่างหากค่ะที่เป็นพื้นฐานที่ดีที่สุดของวิชาคณิตศาสตร์ ดังนั้นหากคิดจะเรียนวิชาคณิตศาสตร์ให้ดีจะต้องพิชิตทุกคำถามในหนังสือเรียน ให้เข้าใจอย่างทะลุปรุโปร่งค่ะ การทำความเข้าใจนั้นเราเข้าใจคนเดียวไม่พอค่ะ ต้องอธิบายขั้นตอนการหาคำตอบให้เพื่อนๆเข้าใจได้ด้วย แล้วการแก้โจทย์ก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ เวลาฝึกทำโจทย์นะคะ ไม่ควรเริ่มต้นจากโจทย์ที่ยากค่ะ เพราะจะทำให้เสียกำลังใจ แต่เราควรเริ่มต้นจากโจทย์ที่ง่ายๆ เพราะจะช่วยเพิ่มความมั่นใจในความสามารถทางคณิตศาสตร์ของตนเองค่ะ และโจทย์ประยุกต์ก็ใช้วิธีการคำนวณหาคำตอบเหมือนในหนังสือเรียนค่ะ จริงอยู่ที่ว่าคำถามในข้อสอบไม่ได้มาจากหนังสือเรียน หรือเหมือนกับแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนแน่นอน แต่เป็นโจทย์ที่เปลี่ยนแปลงจากเดิมไปเล็กน้อย หรือเพิ่มขั้นตอนให้ซับซ้อนขึ้นค่ะ ดังนั้น โจทย์ส่วนใหญ่ที่พบจึงเป็นโจทย์ประยุกต์ ด้วยเหตุนี้เด็กๆส่วนใหญ่จึงไม่ค่อยอ่านหนังสือเรียน เพราะคิดว่าคงไม่มีวิธีหาคำตอบโจทย์ประเภทนี้ ความจริงเด็กๆควรจำให้ดีว่าต้องเข้าใจเนื้อหาให้แม่นยำก่อน จึงจะแก้โจทย์ประยุกต์ได้ค่ะ ยกตัวอย่างโจทย์ที่เกี่ยวกับการคำนวณหาพื้นที่ก็แล้วกันนะคะ เมื่อต้องการคำนวณหาพื้นที่เด็กๆก็ต้องรู้สูตรการคำนวณหาพื้นที่ก่อน จริงอยู่ทุกคนเคยท่องสูตรการหาพื้นที่รูปทรงต่างๆ แต่ถ้าคิดว่าการคำนวณโจทย์แบบประยุกต์ใช้ สูตรเพียงสูตรเดียวแล้วก็ขอบอกเลยค่ะว่าคิดผิด ตัวอย่างเช่น สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปหนึ่งมีรูปสามเหลี่ยมเบี้ยวๆอยู่ภายใน และโจทย์ให้มาเพียงสองอย่างคือ ความยาวด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับความยาวฐานของรูปสามเหลี่ยม แล้วให้คำนวณหาพื้นที่บริเวณที่ระบายด้วยสีขาว ถ้าเป็นโจทย์อย่างนี้ สิ่งแรกที่เด็กต้องรู้เลยคือ สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และสูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม แล้วคำนวณออกมา จากนั้นนำพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมาลบกับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม คำตอบที่ได้ก็คือเป็นคำตอบของโจทย์นั่นเองค่ะ ข้อสองนะคะ คือการท่องสูตรคณิตศาสตร์ให้ถูกต้องค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ต้องจำด้วยความเข้าใจค่ะ สูตรคณิตศาสตร์เป็นสิ่งที่จำเป็นที่เด็กๆต้องท่องจำให้ได้นะคะ แต่ทั้งที่ท่องจำสูตรเยอะแยะแล้วนี่นา ทำไมคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ไม่เพิ่มขึ้นสักที เป็นเพราะอะไรกันเคยสงสัยบ้างไหมคะ หรือบางครั้งเจอโจทย์ก็ไม่รู้ว่าจะใช้สูตรไหนถึงจะถูกต้อง นั่นเป็นเพราะว่าเด็กๆท่องจำสูตรโดยขาดความเข้าใจค่ะ ดังนั้นทุกครั้งที่ท่องต้องเข้าใจถึงที่มาของสูตรให้ดีก่อน แล้วค่อยท่องจำจึงจะช่วยให้ท่องจำได้ง่ายและไม่ลืมอีกด้วยค่ะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมคางหมู หรือสี่เหลี่ยมไหนๆ ก็ถือว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยม แต่สูตรการหาพื้นที่ไม่เหมือนกันค่ะ อาจทำให้เด็กๆสับสนอย่างไรก็ตาม ถ้าแก้โจทย์บ่อยๆจะช่วยให้คำนวณหาคำตอบได้ง่ายค่ะ ต่อไปนะคะ ต้องท่องจำสูตรจากการแก้โจทย์ค่ะ หากเด็กๆรู้สึกว่าไม่มีทางเข้าใจได้จริงๆ ก็ต้องท่องสูตรให้ได้ก่อน แต่ไม่ใช่ว่าท่องแล้วก็พอนะคะ ต้องฝึกใช้บ่อยๆอย่างน้อย ยี่สิบ ครั้งขึ้นไปค่ะ ถ้าทำได้อย่างนี้แล้วเด็กๆจะจำสูตรและรู้ถึงที่มาของสูตรได้เองโดยอัตโนมัติค่ะ ที่สำคัญการท่องสูตรนั้นอย่าท่องส่งๆค่ะ แต่ต้องหาวิธีที่จะจดจำและเข้าใจให้ได้ด้วย ยิ่งท่องมากเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องฝึกฝนมากขึ้น เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ค่ะ และสุดท้ายนะคะคือเข้าใจสูตรอย่างแท้จริงค่ะ เวลาแก้โจทย์คณิตศาสตร์นั้นมีหลายครั้งที่ตีโจทย์ไม่แตก ยิ่งถ้าเป็นโจทย์ยาวๆแล้วด้วยยิ่งสับสน ที่เป็นเช่นนั้นนะคะ ก็เพราะว่าเด็กๆไม่เข้าใจพื้นฐานของวิชาคณิตศาสตร์อย่างแท้จริงค่ะ เมื่อไม่เข้าใจคำถามก็ฟังคุณครูอธิบายไม่เข้าใจ เมื่อไม่เข้าใจก็จะทำให้เบื่อหน่าย จนบางครั้งอาจขาดสมาธิในการเรียนไปเลยก็ได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น ถ้าหากเด็กๆไม่เข้าใจแนว แนวคิดของคอรนอการคูณร่วมน้อยและหอมอการหารร่วมมากนะคะ ให้ดีก่อนอาจจะจำสับสนกันได้ เมื่อเป็นอย่างนี้ความเข้าใจเรื่องการทำส่วนให้เท่ากันก็จะลดลงไปด้วยค่ะ ในที่สุดก็อาจแก้โจทย์ปัญหาในเรื่องของเศษส่วนไม่ได้ คณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ต้องอาศัยความเข้าใจและใช้ความคิดในเชิงของตรรกะเป็นหลักจึงจะทำให้ได้คะแนนสอบดีค่ะ ข้อสามนะคะคือการฝึกแก้โจทย์อย่างละเอียดรอบคอบค่ะ แม้โจทย์ง่ายๆนะคะ ก็ต้องค่อยๆคำนวณนะคะ เมื่อถึงเวลาทำข้อสอบ ถ้าดูเครื่องหมายพลาด ใส่จุดทศนิยมผิดตำแหน่ง เติมคำตอบผิดที่ หรือบางครั้งรู้ดีว่าต้องแสดงวิธีทำอย่างไร แต่ก็ยังตอบผิดจนได้ และเมื่อส่งกระดาษคำตอบให้คุณครูไปแล้วถึงเพิ่งนึกออก อย่างนี้เขาเรียกว่าความสับเพร่าเป็นเหตุแห่งความผิดพลาดค่ะ คณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ต้องการคำตอบที่ถูกต้องและแม่นยำ ไม่ว่าเด็กๆจะท่องจำสูตรได้แม่นยำสักแค่ไหนนะคะ หรือผ่านการฝึกฝนทำโจทย์จนชำนาญมากแค่ไหนก็ตาม เมื่อถึงเวลาทำข้อสอบแล้วเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมา ทุกอย่างก็แก้ไขไม่ได้ โดยทั่วไปค่าของ ศูนย์จุดหนึ่ง กับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง แทบจะไม่ต่างกันเลย แต่ในทางคณิตศาสตร์ไม่เป็นเช่นนั้นค่ะ เพราะ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ถ้าเขียนผิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง หมาย นั่นความหมายก็ถือว่าผิดค่ะ ดังนั้นเวลาหัดทำแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ ควรจำให้แม่นว่าต้องหาคำตอบที่ถูกต้องออกมาให้ได้ แม้จะเป็นคำถามง่ายๆ แต่ถ้าคำนวณออกมาผิด เพราะขาดความระมัดระวัง อาจจะติดเป็นนิสัยได้ค่ะ นอกจากนี้เด็กๆควรฝึกการตรวจคำตอบให้เคยชิน ด้วยเพื่อป้องกันความผิดพลาดนะคะ และต่อมาคือเราต้องเขียนวิธีแก้โจทย์ให้ชัดเจนเป็นขั้นตอนค่ะ การคำนวณหาคำตอบวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เด็กๆไม่ควรเขียนขั้นตอนการแสดงวิธีทำให้ยุ่งเหยิง แต่ควรทดให้เป็นขั้นตอนเหมือนเวลาทำแบบฝึกหัดค่ะ แม้จะเป็นการบวกลบเลขง่ายๆ ก็ต้องเขียนให้เป็นระเบียบ หรือถ้าเป็นโจทย์ง่ายๆ ก็ต้องฝึกแสดงวิธีคิดออกมาให้เป็นขั้นตอนค่ะ การแสดงวิธีคิดและวิธีทำอย่างเป็นขั้นตอนจะช่วยให้เรารวบรวมสมาธิได้ดี ส่วนการตรวจคำตอบจะช่วยให้หาข้อบกพร่องของตนเอง โดยเฉพาะข้อสอบสมัยนี้นะคะ ไม่นิยมให้เขียนเฉพาะคำตอบเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ให้แสดงขั้นตอนวิธีทำด้วย ถ้าเด็กไม่ฝึกแสดงวิธีคิด เป็นขั้นตอนให้เป็นนิสัยก็อาจเสียโอกาสที่จะได้คะแนนในข้อนั้นไปได้นะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะคือการจินตนาการ ไปด้วยคำนวณไปด้วยค่ะ เด็กหลายคนได้ข้อสอบแล้วก็หลับหูหลับตาลงมือทำทันทีโดยไม่รู้ว่านี่คือวิธีการทำข้อสอบที่ผิด โดยเฉพาะข้อที่โจทย์ยาวมากๆ ถ้าหากไม่ทำความเข้าใจกับเนื้อหาของโจทย์ให้ดีก่อน อาจพลาดพลั้งตกหลุมพรางที่คุณครูลวงไว้ก็ได้นะคะ ดังนั้นเด็กๆควรฝึกนิสัยจินตนาการไปด้วยคำนวณไปด้วย และจัดการวางแผนก่อนหลังให้เป็นระบบ เพื่อจะได้คำตอบที่ถูกต้องแม่นยำและใช้เวลาน้อยที่สุดค่ะ ตัวอย่างเช่นโจทย์ถามว่าบาสมีเสื้อที่ไม่เหมือนกันจำนวนทั้งหมด สิบห้า ตัว และกางเกงที่ไม่เหมือนกัน สิบสอง ตัว ถ้าบาสจะเลือกใส่กางเกงคู่กับเสื้อแบบไหนก็ได้ เขาจะมีชุดทั้งหมดกี่แบบ ถ้าเด็กๆลองจินตนาการภาพเสื้อ สิบห้า ตัวและกางเกง สิบสอง ตัวออก จะทำให้เข้าใจและเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้น นอกจากนี้โจทย์ที่ถามเกี่ยวกับระยะทางหรือระยะห่างก็เช่นกัน ถ้ามัวอ่านและคิดตามโจทย์อย่างเดียวก็อาจช่วยไม่ได้มากเท่ากับการจินตนาการตามที่โจทย์บอก เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ